ดีจ้าผมมอสชุมชนหมี วันนี้จะมาแนะนำ ห้า เกมใหม่น่าเล่นใน Steam ประจำสัปดาห์ที่ สอง เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ตามมาดูโลด ถ้าเพื่อนรู้จักเกม Moonlighter แล้วล่ะก็ Neon Blight คือเกมแนวเดียวกันเป๊ะ แค่เปลี่ยนธีมจากแนวแฟนตาซีเป็นไซเบอร์พังก์แค่นั้นเอง สำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้จัก Moonlighter นะ Neon Blight เป็นเกมแนว Roguelite Shooter ผสมกับบริหารจัดการร้านค้า ถ้าพูดง่ายๆก็คือเราไปลงดันหาอาวุธมาเปิดร้านขายของเอาเงินนั่นแหละ ภาพ pixel art กับแสงสีสไตล์นีออนนี่มันดีจริงๆนะ ปกติชอบแนว cyberpunk อยู่แล้วอะพอมารวมกับ pixel art แล้วก็อืออร่อย แค่เราเห็นภาพกับธีมเกมก็รู้แล้วแหละว่าเพลงประกอบในเกมมันต้องมันสุดๆ ต้องเป็นเพลงแนว synthwave แน่ๆ ชัวร์ๆ พูดได้เห็นภาพก็จะมีกลิ่นเหมือนเพลงประกอบในเรื่อง Stranger Things ใน Netflix นั่นแหละ ตัวเกมวางขายวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อคนไหนชอบเล่นเกมที่ไม่ต้องซีเรียสเล่นเพลินๆ ไปยิงคนเก็บปืนมาขายก็แนะนำเลย ภาพสวย gameplay สนุก จัดเลย Time on Frog Island สำหรับคนที่ชื่นชอบซีรีส์ Animal Crossing ก็คงตาลุกวาวกันเลยแหละ เพราะดูภาพให้ความรู้สึกเดียวกันเลย แต่จริงๆแล้วเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมแนวเดียวกับ Animal Crossing แหละ เกมนี้เป็นแนว Puzzle Adventure ก็พอจะมีการตกปลาปลูกผักบ้าง แต่มันไม่ใช่คอหลักของเกมนะ เราคือคนที่เรือล่มมาติดเกาะกบ แล้วต้องหาวิธีซ่อมเรือ และวิธีซ่อมเรือคือการเอาสิ่งของต่างๆไปแลกกับมนุษย์กบให้ได้ของที่เราต้องการ ที่ต้องติดแท็ก Puzzle ไปด้วยเพราะว่าพวกมนุษย์กบเนี่ยเขาจะไม่พูดภาษาคนกับเรานะ จะเป็นเหมือนภาพให้เราไปตีความเอาว่าเขาต้องการอะไร แล้วค่อยหาของเอาไปให้เขา หลักๆของเกมก็มีเท่านี้แหละ วิ่งสำรวจไปหาของที่มนุษย์กบต้องการมาวนลูป จนซ่อมเรือเสร็จก็โอเคผ่าน ตัวเกมวางขายในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อคนไหนอยากเล่นเกมเบาสมองไม่ต้องไปทำร้ายอะไรวิ่งชิวๆฟังเพลงเพลินๆหาของไปเรื่อยๆ เกมนี้คือคำตอบ แต่ถ้าจะหวังให้มันเหมือนเกม Animal Crossing แล้วเราก็ให้เลิกหวังเถอะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลย Rune Factory เป็นซีรีส์ที่มีมานานแล้ว ถ้าให้พูดง่ายๆก็อารมณ์ประมาณเกม Stardew Valley ที่มีระบบต่อสู้ที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ว่ามีไว้นะ แต่เป็นหลักของเกมเลยแหละ เกมนี้เป็นเกมแนวทำฟาร์มปลูกผักตกปลาจีบสาวจีบหนุ่ม ที่เพิ่มความเป็น เจ อาร์ พี จี เข้าไปด้วย คือมีการทำ quest ลงดันตีมอน มีการต่อสู้กับบอส มีเวทมนต์ ก็เหมือนภาคเก่าๆนั่นแหละ ธีมภาพของเกมยังคงคอนเซปต์เดิม ตัวละครสีสันสดใส ดีไซน์ตัวละครน่ารัก บรรยากาศในเมืองในดันก็เต็มไปด้วยสีสันและเสียงประกอบในเกมก็เหมือนกัน ฟังชิลฟังเพลินแน่นอน ตัวเกมวางขายวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้จักซีรีส์นี้เราชอบเกม Stardew Valley แต่รู้สึกว่าอยากตีมอนโว้ย แต่ก็อยากทำฟาร์มด้วยว่ะ เกมนี้ตอบโจทย์มาก แต่อยู่อย่างเดียว ราคาใน Steam มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ Kingdom Gun เกมแนว roguelite shooter ภาพพิกเซลที่ดูแล้วน่าเล่นมากๆ แต่ยังมี co-op ได้กับเพื่อนได้อีก รูปแบบเกมก็เหมือนเกม roguelite ทั่วไป เดินยิงโดดในมุม side scroll แต่จากที่ไปลองใน demo มา ปืนที่เราใช้มีกระสุนหมดนะ จากที่เกมมันยากอยู่แล้วก็การบริหารกระสุนนะทำให้เกมยากเข้าไปอีก เพลงในเกมนี้ทำดีมากนะ ฟังแล้วรู้ทันทีเลยว่าใส่ใจในการทำมากๆ ถ้าที่ฟังฟังดูแล้วเป็นแนวเพลงที่เรียกว่า post rock ที่จะดูลอยๆ แต่ก็มันน่าดูเลยล่ะ ตัวเกมวางขายวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เพื่อนคนไหนคอ roguelite ต้องไม่พลาด ลอง demo กันก่อนก็ได้ชอบค่อยไปตำเกมยากน่าดูเลยแหละ แต่ก็โคตรมันเหมือนกันนะ Loopmancer เกมแนวแอคชั่น roguelite จากผู้พัฒนาจีนที่มี setup อยู่ในธีม cyberpunk ที่ดูดีมากๆ น่าสนใจเลยแหละ
We got a tough case that needs your help.
วิธีเล่นก็อยู่ในหลักของแอคชั่น roguelite นั่นแหละ ปุ่มบังคับไม่ซับซ้อนเดินโดดตี dash เข้าใจง่ายตามแบบฉบับของแนวเนี้ย และถึงแอนิเมชันตัวละครจะดูแข็งๆไปบ้าง แต่เกมก็สู้สนุกใช้ได้เลยนะ
Or you'll die a very tragic death!
ภาพและเสียงของเกมเนี้ยอยู่ในเกณฑ์เลิศนะ แสงสีเงาสวยมากและเพลงในเกมอ่ะ พอเป็นธีม cyberpunk ก็ต้องเป็นเพลงแนว
This is a new case.
synthwave อยู่แล้วเป็นของ
How did you know?
I'm stuck in some sort of death loop.
คู่กัน เลย
Keep experiencing this over and over again.
ตัวเกมวางขายในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ตอนแรกพอเห็นชื่อตัวละครเป็นชื่อจีนจ๋ามาเลยก็แปลกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าจีนจะทำแนว cyberpunk ด้วย แต่มันดีเลยนะ ภาพก็สวยเพลงก็เพราะ ภาษาที่ใช้ในเกมก็ภาษาอังกฤษด้วย ราคาไม่น่าแพงหรอกผู้พัฒนาเป็นค่ายอินดี้ ราคาคงไม่สูงมากแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า เกมแนะนำประจำเดือนกรกฎาคมสัปดาห์ที่สอง ก็เหมือนเดิมแหละเน้นเกมจากผู้พัฒนาอินดี้ ทุกวันนี้คนเข้าถึงการทำเกมกันเยอะขึ้นมาก ก็จะมีเพชรในตมที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกเยอะแยะเลย และส่วนใหญ่เกมจากค่ายอินดี้ราคาก็จับต้องง่ายด้วย ยังไงก็ลองให้โอกาสเกมจากค่ายใหม่ๆกันด้วยนะ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนมาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ให้กำลังใจกันหน่อย ขอบคุณครับ บายอี